อ่านว่า
Time.
ทิเม
ที่มี
ทิเมแจ็คสันอ่าน
Time.
No.
ที่
ทิเม ทิเม
ที่เม
ทิเม Again, please.
ทิมมี่
มีตัวอะไรบ้างลูก
APPLE Apple.
อ่านว่า
Apple.
พี่แอปเล่แอปเล่แอปเล่
Apple.
นายแจ็คสันเธอมีปัญหากับครูเหรอ
อย่าไปแจ็คสัน
เขาทำหน้าใส่ครู
อย่าฮะ ที่หน้าครู
แต่ที่หน้าครู
Apple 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 พลังเยอะพลังเยอะ
เยอะ
NION.
อ่านว่า
Onion.
แบ่งให้เลย นี่นะ อันนึงนะ นี่ ใบให้แล้วนะแจ็คสัน you say.
Onion.
Again, please.
Onion.
Again, please.
Onion.
Thank you. กลูอ่านว่า glue glue แจ็คสัน you say glue glue.
Google.
เหมือนมาก
It's Google. Google. Crazy. What is glue glue?